หากคุณเป็นคนหนึ่งที่วางแผนจะขายบ้านมือสองแต่รู้ดีว่าการขายบ้านด้วยตนเองอาจไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด เพราะเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงจึงแตกต่างจากการขายสินค้าทั่วไปด้วยเหตุนี้การฝากขายบ้านกับนายหน้าหรือเอเจนต์จึงเป็นวิธีที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการขายบ้านนั่นเอง นายหน้าจะช่วยแบ่งเบาเรื่องเหล่านี้ได้มาก ไม่ว่าจะเป็น ประเมินราคาบ้านตั้งราคาให้เหมาะสมกับสภาพตลาด ทำการตลาดอย่างมืออาชีพทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ติดต่อและพาผู้ซื้อเยี่ยมชมเป็นธุระจัดการเรื่องเข้าชมบ้าน ชำนาญในด้านสินเชื่อเชี่ยวชาญการเดินเรื่องธนาคารต่างๆ ช่วยเรื่องเอกสารกรมที่ดินนิติกรรมการโอนกรรมสิทธิ์ที่แสนยุ่งยาก หากท่านใดสนใจสามารถโทรมาสอบถามหรือขอคำปรึกษากับเราได้ ที่เบอร์โทร 0826944426 หรือที่ ไลน์ ID LUCKPROPERTY ทางเรายินดีให้บริการทุกท่านค่ะ